สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง ท่อ ppr ครับ ท่อ ppr คืออะไร ท่อ ppr ย่อจาก Polypropylene คือท่อสำหรับงานระบบท่อน้ำประปา ท่อน้ำร้อน เป็นท่อที่ถูกพัฒนาขึ้นมาด้วยมาตรฐานใหม่ มีคุณสมบัติดีกว่าตัวเลือกอย่างท่อ PVC ทนความร้อนได้ดีกว่า และสามารถเชื่อมกับข้อต่อด้วยความร้อนได้ เพื่อลดปัญหาการรั่วครับ ในประเทศไทย คนอาจจะเรียกท่อ ppr ว่าท่อสีเขียว โดยที่คนส่วนมากมักจะใช้ท่อ ppr เพื่อเดินน้ำร้อนและน้ำอุ่นในอาคาร โดยท่อ ppr แบ่งเป็น 2 แบบนะครับ คือ ท่อ ppr PN10 สามารถรับความดันได้ 10 บาร์ และเหมาะกับน้ำอุ่นและน้ำเย็น 2. ท่อ ppr PN20 เท่ากับสามารถรับความดันได้ 20 บาร์ และเหมาะกับน้ำร้อนครับ คุณสมบัติของท่อ ppr การประสานท่อกับข้อต่อเนื้อเดียว ปกติแล้วท่อประปาอย่างท่อ PVC ต้องใช้กาวต่อกับอุปกรณ์ข้อต่อต่างๆ เวลามีแรงดันน้ำเยอะๆ หรือถ้าติดกาวไม่แน่น พอก็จะเกิดหลุดการรั่วได้ครับ จุดเด่นของท่อ ppr ก็คือท่อ ppr เชื่อมกับอุปกรณ์ต่างๆ ด้วยการหลอมประสานผ่านเครื่องเชื่อมท่อแบบพิเศษ การหลอมแบบนี้ทำให้ท่อและอุปกรณ์ประสานเป็นเนื้อเดียวกันทำให้ปัญหาท่อหลุดน้ำซึมน้ำรั่วมีน้อยกว่าท่อ PVC ระบบน้ำร้อน 95 องศา ท่อ PVC นั้นไม่สามารถทนความร้อนได้ดี ท่อ ppr เป็นตัวเลือกแบบใหม่สำหรับคนที่อยากติดตั้งระบบน้ำอุ่นน้ำร้อนในอาคาร โดยเราสามารถ ศึกษาการต่อท่อ ppr ได้โดยคลิปนี้เลยครับ โดยเริ่มแรกเลยนำเครื่องเชื่อมต่อกับไฟฟ้าของบ้านนะครับ ถ้าไฟเขียวแสดงว่าพร้อมใช้งาน แล้วต่อจากนั้นให้เอา marker วัดระยะ ความลึกของท่อก่อนเชื่อมนะครับ ให้วัดดีๆนะครับวันนี้ และต่อจากนั้นหลอมท่อและข้อต่อให้เข้ากันครับ โดยใช้เครื่อง และ ดันท่อให้ถึงจุดที่เครื่องหมายไว้นะครับ จุดที่เรา marker ไว้ หลอมตามเวลาบนเส้นท่อนะครับ ดึงท่อออก แล้วก็เอามาเชื่อมกันครับ แต่ ตอนนี้ห้ามบิดไปบิดมาเด็ดขาดนะครับ ให้ต่อกันเฉยๆ แล้วรอให้เย็นตัวลงนะครับ แล้วทดสอบได้เลยครับ ต่อกันด้วยท่อไซเลอร์เลยนะครับ ท่อไซเลอร์มีอยู่ 2 แบบ แบบธรรมดาไส้สีขาว เป็นท่อธรรมดาและน้ำเย็นใช้ที่อุณหภูมิไม่เกิน 60 องศา ขนาดตั้งแต่ 1/2 นิ้ว ถึง 8 นิ้ว รับแรงดันสูงสุดไม่เกิน 50 บาร์ 2. แบบสำหรับน้ำร้อนไส้สีแดง เป็นท่อน้ำร้อนใช้ที่อุณหภูมิไม่เกิน 90 องศา ขนาดตั้งแต่ 1/2 นิ้ว ถึง 8 นิ้ว รับแรงดันสูงสุดไม่เกิน 50 บาร์ คุณสมบัติของท่อไซเลอร์ ไซเลอร์นี้มีคุณสมบัติที่สามารถป้องกันปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นท่อรั่วซึมจากการกัดกร่อนของสนิม ท่อเป็นสนิมอุดตัน ท่อตกท้องช้าง ท่อกรอบแตกเมื่ออยู่กลางแจ้ง มีสารเคมีและสารก่อมะเร็งปนเปื้อน ไม่ลามไฟเมื่อเกิดอัคคีภัย ติดตั้งง่ายไม่อยู่ในที่แคบครับ ท่อไซเลอร์นี้สามารถใช้เป็นท่อเมนขนาดใหญ่และท่อดับเพลิง เหมาะกับระบบท่อประปาน้ำร้อนน้ำเย็น ท่อเคมี ท่อลมภายในบ้าน อาคารสูงต่างๆ คอนโด โรงแรม โรงพยาบาล ระบบขนส่งสารเคมี ระบบท่อน้ำประปาทั่วไป ท่อน้ำร้อนน้ำอุ่นใช้ได้ทั้งภายในและภายนอกของอาคารครับ วิธีการติดตั้งท่อไซเลอร์สามารถดูได้ตามคลิปนี้เลยครับ โดยเราจะมีเครื่องที่เรียกว่า Grooving Machine นะครับ เป็นเครื่องในการเซาะร่องครับ จากนั้นทำการ groove ท่อ จากนั้นวัดระยะร่อง groove ทากาวเฮอร์เมสซิล 55 ที่หน้าตัดท่อเพื่อป้องกันสนิมครับ นำ groove line gasket มาสวมที่ปลายท่อ ทาน้ำยาหล่อลื่น lubricant ที่ขอบยางครับ แล้วก็นำยางเข้ามาสวมกับท่อไซเลอร์ นำข้อต่อ coupling มาประกบพร้อมขันน็อตจนแน่น ติดตั้งท่อไซเลอร์ด้วย groove coupling เรียบร้อย